เผยสเปคกล้องหลัก HUAWEI Pura 80 Series เซ็นเซอร์ใหญ่จัดเต็ม พร้อมปรับรูรับแสงได้หมด ใกล้จะเปิดตัวแล้วนะครับสำหรับ HUAWEI Pura 80 Series โดยลือกันว่าปีนี้อาจจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นเหมือนเดิม และแน่นอนว่าเรื่องกล้องก็ยังคงจัดเต็มในซีรีส์นี้ด้วยครับโดยล่าสุดก็ได้มีข้อมูลกล้องหลักของทั้ง 3 รุ่นใหม่นี้ออกมาแล้วครับ บอกได้เลยว่าโหดจริงๆครับ โดยทาง Digital Chat Station ได้เผยออกมาถึงสเปคกล้องหลักของ HUAWEI Pura 80 Series ผ่านทางไวโบตามนี้ครับ HUAWEI Pura 80 Ultra กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ SC5A OCH RYYB ขนาด 1 นิ้ว HUAWEI Pura 80 Pro กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ MX 898 เป็นแบบ RYYB HUAWEI Pura 80 กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน 1.3 นิ้ว ซึ่งจอแม่นก็ยังได้เผยอีกว่ากล้องหลักของทั้ง 3 รุ่นนี้ สามารถปรับรูรับแสงได้ทั้งหมดด้วยครับ เรียกว่าปีนี้เอาจริงเรื่องกล้องอีกแล้วนะครับ เราอาจจะได้เห็นความล้ำหน้าของกล้องจากหัวเว่ยไปขั้นก็เป็นได้ครับ ที่ลือกันว่าจะเป็น number one ใหม่แล้ว จากสเปคกล้องหลักแบบนี้ก็ไม่แน่ว่าจะเป็น number one ได้เหมือนกันนะครับ